น้ำหนาลาว อ่าสุดเจ้าเอ้ยค่อยเคี่ยวมากกับประมาณสิบห้านาทีละ เคี่ยวนำ หัวผักบัวกับกระเทียมนะ อืมน้ำกะทิค่อยกับหัวกะทิค่อย หลังจากเคี่ยวมันใกล้สิแห้งแล้วค่อยสิเอาอะนะปลาลงแล้วเจ้าเด้อ ปลาทูไดข่อยตำข่อยใจเยี่ยมฮอดแล้วข่อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมันเปื้อน มือเปื้อนมือยังไงนะ ก็ถ่ายให้เบิ่งตอนเฮ็ดซะ ปลาเนื้อปลาเนื้อปลาเนื้อปลาทูนี่มันอยาก แบบอะไรวะมันเป็นอะไรวะ บ่เคยเห็นจักเทื่อได้เนื้อปลาทูนี่ลองเบิ่งปลาทูมันเรือในตู้เย็น เสียดายมัน ปิ้งก็บ่ได้กินแห้งก็เต็มอยู่ ก็เลยเอามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น บ่ได้เฮ็ดหลายดอกกะทิสามหน่วย ปลาโลเคิง ประมาณห้าลิตรนี่แหละ ประมาณห้าลิตร สามลิตรห้าลิตรนี่แหละจำกะเอากะ ก็จะเคี่ยวไปเพื่อเจ้าเอ้ย กระเทียมนี่กับหัวผักบัวนี่ข่อยปั่นเด้อแล้วแต่บางคนเขาก็บางคนเขาก็ตำเอาสุมเจ้าแต่ว่า เขาเฮ็ดผู้เดียวข่อย เมื่อย มื้อนี้มักง่ายเนี่ยก็เลยน่ะปั่นเอามุนๆแบบนี้อ่ะก็สิมีอยู่โตบ่มุน ว่าน่ะกระเทียมนะโคโลโคโลอยู่นำสี่หาหัวนี่แหละนี่ มันบ่มุน <laughs> ปั่นบ่มุน หลังจากเราเอาเนื้อปลาลงแล้วมันสิเป็นแนวนี้เจ้านี่นี่ มันแตกมันแล้วได้มันได้ที่แล้วได้แบบนี้ เออนี่เด้ มันก็สิฟงปองแปงปองแปงไป ไฟต้องอ่อนๆได้ตอนนี้ได้ตอนเราเคี่ยวนี่ เริ่มเริ่มจะได้ที่แล้วเราเอาปลาลงเยี่ยมหอยแล้ว บ่ระวังมันดอนใส่มือได้นี่ ข่อยซื้ออันนะหัวกะทิ เออหัวกะทิว่าน้ำหนาคนลาวนี่นะนี่ข่อยซื้อมาถุงหนึ่งถุงสิบพันข่อยบ่ซื้อเลยพริกแกงไทยข่อยลองเบิ่งน้ำหนาคนลาวเบิ่ง ว่ามื้อนี้มันสิเป็นอะไร มันสิออกแบบรสเผ็ดๆหน่อยหนึ่งบ่ แต่ละเทื่อนะเฮ็ดนะมีแต่ซื้อน้ำหนาไทยแต่มื้อนี้ซื้อน้ำหนาลาวสมเจ้าน้ำหนาลาวนี่เขาเคี่ยวมาเหี่ยมห้อยแล้ว อ้าวคักอะไรแดงคักอะไรสมเจ้าอืมเป็นสีเป็นสันขึ้นมาเลยเนาะ อืมคักคักคัก เออน้ำหนาลาวนี่คักเด้อ น้ำหนานี่เฮาบ่ได้ขั่วด้นเด้อน้ำหนาตัวเฮาถอกลงนี่เพราะว่าเขาเคี่ยวมาแล้ว เฮาก็เคี่ยวได้ที่แล้ว จักหน่อย นะเฮาจังสิปรุง ผู้ใดมักเผ็ดมักแดงอีกก็ปั้นมักเผ็ดอันนั้น มักเผ็ดสุกอะนะมักเผ็ดแห้งนะใส่ก็ได้ซุมเจ้าผู้ใดมักเผ็ดๆแหน่แต่มื้อนี้สิบ่เฮ็ดเผ็ดหลาย ว่าบ่เฮ็ดเผ็ดปานน้ำหนาน้อยเดียวเนาะน้ำปลาหลาย เบิ่งตัวจริงก่อน น้ำหนา เอารสพอแห้งแตกแห้ง เอาไปเกลือมาแล้วไม่มีนะเจ้าเนี่ย เกลือมา
เรื่องอะไรรถอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันใหญ่ไปเลย ว่าจะเอาใบขี้หูดลงเด้อสุเจ้าเด้อ ใบขี้หูดก็เอาในต้นนั่นแหละมันใหญ่จากเถื่อไปเก็บ
ทำมันเนาะ
อืมก้านใหญ่ก็เอา ไปใส่เข่งมาที่เก็บไปแล้วกัน
ทำหมดเลย
พอยังบ่ทันลุกอยู่เลย นี่น้ำต้มค่ะ ต้มหมู ได้แล้วได้เจ้านี่ได้แล้วสิพอสิปรุงแล้วบัด สำนี่แหละน้ำหนา บ่เอาแดงหลาย เห็ดแบบอ่อนๆบ่เคยเห็ดตะกี้เคยเห็ดแต่น้ำหนาแดงๆเดี๋ยวนี้สิเห็ดอ่อนๆ
ตามของตายของเยอะ
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย น้ำหนาข้าวปุ้นข่อย อันนี้น้ำหางกะทิเฮาเด้ออันนี้เด้อก็ต้มใส่ปลาแดกต้มใส่น้ำซุปแหละแค่ผู้ใดบ่ต้องใส่แป้งนัวหลายหั้นนะข้างนอกนะใส่วิธีนี่น้ำซุปซุปฟ้าไทยซองสีฟ้าตัวเขาใส่เฟอนะใส่ซองเดียวจบนัวนัวสุดเจ้านัวแบบบ่ต้องใส่แป้งนัวเลยอยู่ในฟ้าไทยเขาก็ใส่เฮียมห้อยแล้วอันนี้หางกะทิก็สิใส่อันน่ะข่าแล้วก็ใส่ปลาแดกเฮียมห้อยแล้วจักหน่อยเฮาข้างให้มันอุ่นเล็กน้อยแล้วเฮาจังสิเอาน้ำหนาลงประมาณสามลิตรจุมเจ้าเอ้ยเฮ็ดบ่หลายกินสองผัวเมียแล้วก็สิแบ่งให้ย่าเนี่ยหน่อยหนึงมามาจุมเจ้าขอยสิถอกน้ำหนักค่อยลงเลยเด้อนี่น้ำหนาก่อนโอ้ยพุ่งพุ่งกระจายเลยพี่น้องโอ้โอ้เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแซ่บๆเป็นแนวใดสีสันอุ้ยงามแต่แท้พี่น้องสมงามจะเป็นตาแซ่บแท้นี่หืมอืมผู้ใดอยากนำข่อยมาตี้มาตี้มากินนำกันผู้ใดอยากนะเฮ็ดข้าวปุ้นขายและเฮ็ดสูตรนะข้าวปุ้นทำได้เด้อเจ้าเด้อเดี๋ยวข่อยสิบอกอืมคักไอ้ได้สูตรนี่เฮ็ดกินเองมื้อนี้ตั้งใจเฮ็ดกับข้าวว่าเฮ็ดให้มันแซ่บๆบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว เฮ้ยแป้งท่อน้ำด้วย เฮ้ยรถมาแล้วบ่ สบายดีสบายดีตอนสวยเด้อสุมเจ้าสบายดีเด้อมามากินขนมจีนฮักกันแล้ว เฮ็ดเอง แต่อีดว่าสิใส่จานปัวว่าบ่อิ่มว่ามันสิเหี่ยเอ้าบ่สิเหี่ยก็ใส่ถ้วยบัดนี้ ถ้วยมาพี่น้อง ฮักกันแล้วฮ้อนๆโลดนี่ เฮ็ดเองทุกอย่างเลยเหงื่อ ถั่วงอก มักถั่วนี่ถั่วกับผักขะเม็ก แซ่บโอ้ยผักก็เต็มถ้วยละ กินแล้วก่อนจากสิแบ่งมื้อให้ย่า อ้าเจ้าซองจับบ่หมดเด้อ ข้อยสิเอาจับครึ่ง
นี่ เต็ม กะละมัง
เต็มมันถ้วยเลย
เต็มถ้วย
เอาไปเมียนเฮ้ยพอแล้วเนี่ยเอาไปเมียนเออใส่ไปพวก อืม พอดีกินข้าวสวยพี่น้อง ข่อยเป็นคนมักกินผัก ข้าวปุ้นเฮ็ดเองใส่เลือดไก่
สบายดีนะพี่น้องสบายดี
เออเออฮ้อนๆ
อ้าวปล่อยวีน้ำเกลือน เติมมันบ่ได้
ข้อยมักน้ำลอยๆจุเจ้า น้ำลอยๆก็คือน้ำหลายๆอืม อ้ามื้อนี้ข้าวปุ้นแซ่บๆเฮ็ดเองคักอยู่เด้ แป๊บเดียวก็ได้กิน บ่ได้เฮ็ดหลายเดะเฮ็ดสามโล น้ำก็ประมาณสามสี่โลนี่แหละน้ำเครื่องหม้อใหญ่หนึ่ง หม้อเบอร์สี่สิบนั่นแหละ
เลขเนาะ
อ่าคำแรกแหกหมาน
โอ้ยเต็มถ้วยเลยพี่น้อง เอากะปิ ตัวแกะก็มี
อืมอือฮึ แซ่บอยู่ ผักสลัดมากับอีกความมันมากค่ะ อืม สูตรนี้แซ่บหลาย
พริกพริก พริกพริก มาไง
อืม เผ็ดจ้ะ หมดมื้อมื้อนี้กินข้าวปุ้นเจ้า
อืม สองจับมันเต็มถ้วย
อืม เผ็ดอันนี้ก็ได้ใจเลย
พอดีกัดเนาะ ไม่เผ็ดปานนะเผ็ดเกินไป อืม
พอดีเป๊ะเลย ก็ต้องปรุงยังเพิ่ม
ใหม่
ทำไมมันจะบังเพิ่ม
บ่บัง รถจะสามโมงกันไปแล้วบัง
ถั่ว เฮ้ยนำเป๊ปซี่มากินเลย แซ่บแซ่บ สุดยอดเลยมันน่ะ ไปกินเอง พักถืองามเนี่ย พอสลัดก็ถือถือ ตัวที่สอง อืม
ตีนไก่จะอีกแห้งคักเลย
อืม ลืม ลืมใส่ตีนไก่ อืมจำอยู่ ต้องอยากอยู่
ไปต่อที่
สิบ
มางามเลยเนี่ย มาเนี่ย กินไก่
เอาไปแล้ว
กินไก่
พอละ แบบมา
เออพอได้เห่าเนาะ
ตัวเดียวพอแล้ว
ตัวเดียวเห่าครับ มาเหมือนได้เห่าครับ คนอยู่เฮาอยู่ พวกเขานอนหรือบ่
อ้าวเป็นอย่างนี้
โอ้ย กลางเต็มหม้อเลยบ่กินเนาะแต่ว่า
ไม่ได้เอา
เผ็ดแล้วมัน
ถ้วยบักใหญ่หมดเจ้า เอากะทิกล่องลงไปในเว้ย กัดเลยเนาะ เอาน้ำมันอีกหน่อยหนึ่ง อืมตักเอามา โอ้ยไปวัด ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย อิ่มแล้ว